ยอีพ่ออีแม่เอ้ยมาแล้ว
อุ้ย เฮ้ย
แท่งขาดอีหลี
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ใส่เอ้ย แทงเอียนสิว่าใส่บวงเพิ่นว่ากับลุงแบงคือเก่าพุ่นลุงแบงกำลังหาหูอยู่คนถนัดหาหู ไป เนาะ ลุยเปิดฤดูกาลแทงปลาไหลแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวหาหูก่อน ลุงแบงแล้วครับ
สวัสดีครับผม
ถนัดคักเนาะหาหูหาเร็วคัก หาหูใด หูใดมา นี่หูเทิงนี่บ่แม่นบ่ นี่แม่ เฮาเห็นโอ้หูตัวนี้โอ้ยนี่แม่นอยู่
ขึ้นมา
โอ้หูขึ้นมานี่ โอ้หูแป้วมันครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเหล็กก่อนพี่น้องเอ้ย ขาดมันกี่แท่งปัวไปเลย นี่อยู่
อยู่บ่
แหละ
อยู่ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ บ่แม่น
แม่นแม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่วะ
บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น
ห่วย ตัวคนเฒ่าตัวนี้ หางมันพุ่งขึ้นเลยเด้ หางมันขึ้นพุ่งขึ้นหูนี่เลยครับเมื่อกี้ แต่หัวมันอวยลงเลยลุงแบง ดินแหงลมบัดนี้
คือ
มันออกมามั้ง
งูเอาแหลมมาเอามาเบิ่ง นั่นงูอีหลีเอ้ยเกือบถึกปากมัน
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย จังเบอร์อีกแล้วลุงแบง <laughs> น้องเอ้ย
งูอีหลี
อันตรายเลยครับผมพี่น้อง พี่น้องในเมืองนั่นเลย
อุ้
อุ้ยขนาดหางใหญ่สำนีโตมันสิสำใดลุงแบงอุ้ย
ย
เอ้ยไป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 
เดี๋ยวอย่าว่ารถ
เฮ้ย
ตาย
ตาย
มันบ่มั่นใจอีหลีอะเด้อ
ถือเอียนเพิ่นวะ จังเลยครับผมพี่น้องงูกินเอียนตัวบักใหญ่เลย ใหญ่สาไหมครับผมสาแหลกก็เจองูโลด หางตกใหญ่เนาะ
มันแม่นหัวละพอแห้ง ยกไป ไม่ถึงเงาไปหาง
ลุงแบงว่า เล็กเจ้าถือหักพุ่นนะพอแล้ว แล้วค่อยถือเอียนพุ่นนะ อันนี้ครับหมานี่ครับผม
แท่งไม้ไว้สิล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ท่านี่ซักเก่าซักแกครับ
ก็ขวดอยู่เลยล่ะ คือบ่ มันอยากให้
หูใหญ่แห้งครับผมพี่น้อง ล้มแขนเลย เดี๋ยวให้ลุงแบงไล่มึงก่อนครับ มึงปฏิกิริยาน้ำก่อน น้ำขึ้นมาแล้วลุงแบง นั่นน้ำโยกโยกนี่หูเลย อยู่ปะ น้ำโยก
อยู่ อยู่
อยู่หรือเปล่า
อยู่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 แล้วอยู่แล้วขาดขาด
ซ่อนเนี่ย
อุ้ยขาดแล้ว
อยู่นี่อุ้ยขาดอีหลิ ห่วย ขาดทั้งสองแหลมเลยวะ
อยู่ อุ้ยขาดอีก ขาดอีก ถือว่า ขาดแล้ว
มันคือขาดปอดขาดปอดอยู่
โอ้ยมันสุดแล้วนะ
ห่วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่เลย นี่เลย
นี่เติบวิ่ง
ผิดแล้วหู
น้ำยังอยู่อยู่ เดี๋ยวกันนะครับผมเป็นมึงครับผมพี่น้อง ลุงแบงว่าถือแล้วครับผมพี่น้อง แม่นบ่
โอ้ขาดขาดขาดอีกแล้ว ขาดอีกแล้ว ยังอยู่ยังอยู่
ลุงแบง
ยังอยู่ เออเออพ่อจะบินแห้งดิ
โมเมน
ห้างไม่บอก
หางไม่
ขาดไปแล้วของข่อย
หางไม่
นี่นี่ เออน่ะนั่นมันโดน มันไหลแหลมข่อยอยู่แม่นบ่ เออนั่นน่ะเออนั่นนั่นละห้างไม่บ่ นั่นเลือดเห็นบ่
โอ้แม่นอีหลิ ถือแล้วครับ
สอดอยู่
ลึกเติบอยู่ได้นี่ แหลม
มันลมอยู่หรอก เออจบได้ละมันลมอยู่
เยี่ยม ชัดๆดีมั้ย <laughs> เสียวงู
นั่นเห็นบ่เลือดมันพุ่งขึ้นมาน้ำแหลมข่อย นั่นแม่น
น้ำแตกสะเลยว่ะ
แม่นแล้ว เห็นตัว
เนี่ย โอ้ ใหญ่เติบเว้ย
เร็ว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 มาเอาแหลมอยู่ดากข่อย
เดี๋ยว
คมไปก็ได้เดี๋ยวข่อยสิจกบ่ให้เจ้าจกดากข่อยแล้วมันสิเสียว ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนี่หัวมันไว้ลงมาสิ มันไปใส่บ่ได้นั่นล่ะโอ้ย
เนี่ย เอา ท่านห้องอุ้ยนี่จกเลยจกอยู่ฟังพี่ฟังพี่
ไอ้โอ้ยดาคือสิเหี่ยวแท้
เร็ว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 
ไอ้แหลม
นั่นละนั่นละ
อู้คือเอาไว้ลึก
โอ้อยู่ทางหน้าบ่อยู่ทางดาก
เอาไว้ลึกแท้ โอ้ยอย่าตดใส่กันเด้
เออบ่ตัวดอก
อื้อหือ
เอา ตัวแห้งเอาเร็วเร็วเร็วหนุ่มใหญ่แท่งบ่มีผาดเด็กหน่อยแท่งเพิ่น
โอ้ยเออโอ้ย
แท่งลุยหน้าลุยหลังฟ้าวตีละ บอกเลย
<laughs> อู้ใหญ่เลยลุงแม่
ถอดบ่
ถอนแหลมเลย
เอา
ใหญ่แห้งเด้อ
ไงบ่
ใหญ่แห้ง
สมหู
โอ
โอ้
ย้
ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ย โอ้ย
สมหูมันอีหลีตัวนี้
โอ้ย มึงหูมันพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยอย่าปล่อยลงมัน
โอ้ย
นี่ละของแท้พี่น้องเอ้ย หนุ่มใหญ่จัดอีกแล้ว
โอ
เป็นจัง้ได
ย จังกึ่ง
ไอ้มือวะครับ แม่
<laughs> สักราชแรกครับผม
ปีหนึ่งแท้เฮามาเราใหม่มันก็ยังคือเก่าเนาะฝีมือเนาะ
เนียน
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เห็นบ่มันขาดแหลมข่อยแพ้แหลกเห็นบ่ไปบ่ได้
เอามันคือบ่กินเบ็ดเนาะผมเบ็ดเอาตูดไก่มาย่อนมันบ่กิน
มันบ่มากดากแน่นี่
พี่น้องเอ้ย จังกึ่งเลยครับ ตัวนี้สมหูแห้ง อุ้ย สุดยอด
ขอบคุณนะครับ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง นั่นบอกแล้วว่าใหญ่ลงมือ อันพ่อหูนี่มักแท่งครับ
เนี่ย ลงมือหรือลงแหลม
ลงแหลมครับ
<laughs> ติดตามหูนี่ครับผม หูนี่ผมเอาเฟืองยัดไว้แถวนั้น ไป
ไปหักหมู ส่งไปจ้ะ
น้ำคือบ่ติ่ง
มันหูเย็นบ่
หูเอียนหูหนูบ่นี่ หางใหม่คือสิหนุ่ม
หมุนเบิ่งหมุนให้มันขาดเบิ่ง หน่อยบ่
เอียนคือสิหมุนได้รอบปานนี้เนาะ โอ้หากไม้น้อยอยู่นี่
หากไม้น้อย เพิ่นเป็น บ่ขึ้นเลย มันบ่ลอง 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 โดนแทงเดือนหนึ่งมันก็เมื่อยตัวแล้วเนาะ
<laughs> หอบเลยแล้วครับผมพี่น้อง ไปเดี๋ยวเฮาย้ายสระครับผม ไม้นี่ได้ตัวเดียว คุ้มค่าแฮง บักใหญ่เลย
มีสองหู
เอ้ย
ย้ายไม้พี่น้อง ย้ายไม้ ย้ายไม้พี่น้อง โอ้ จังซี่นี่แม่ คนจกมัน ค้อนเอาจังซี่ แจ๋ว จังกึ่งครับผม
เอา นี่ซ่านี่
ซ่านี่
ซ่าหน่อยๆ ดิ ซ่าหน่อย
บ่มี บ่มี
ฮะ
บ่มี
ไป
ไป ไป ติดตามมึงพี่น้อง มาย้ายไม้อีกก่อน
อยู่บ่ เจออีกแล้ว รูบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
ย่านแต่เบิ่งลั่นเข้าไปกิน
ย่านบางลั่นเข้าไปกินก่อนนะครับผมพี่น้อง ไปลองไล่มึง มื้อแน่ดอก นั่นตกหูละ
อุ้ย
เกือบแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ แฮงขนาดเลย
มันหลุดมาเลย ดูดู นั่นน่ะ ข่อยแทงไว้แล้ว นั่น เอ้ย แต้มที่สองพี่น้อง ว่าแล้ว เอ้ย แทงขาดอีหลี เลื่อนหวดมาเลย
โอ้ย
นั่นเห็นบ่
เออ ห้อยหลังขาด
จะมาแทงเหลี่ยมข่อยไปเพิ่น เอา
โอเค
โอเค ไป
โอ้โห
เอาสองตัวพอเนาะ
สองตัวก็พอละ
มีแต่บิ๊กนี่
ใหญ่เลย
สุดยอดพี่น้อง
โอ้ย ปวดออกมาพี้เลยเว้ย
นี่เห็นแนมท่านว่าจะหยัง
เปิดกล่องน้ำมันก็ท่าน โอ้โห โอ้ยงามเลย
ตัวที่สองครับผม
เลือดเลือดเลือด
หนุ่มใหญ่จัดอีกแล้วครับผมมือโจกเข้า
มันจะขาดมันจะขาด
ไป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 ขึ้นขึ้นอู้นั่น แห้งแห้งมันขาดแหลมตีละ ขึ้นขึ้นโคกกันครับผม มาล่ะ ผมมาเลิกได้สองตัวครับผมงามๆเลยโอ้ยจังกึ่งตัว ว่าแล้วมันบดซุ่มหูมันหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันถือบางลั่นเขาตีนแต่หูนี่มันเจาะ
เจาะใหม่
หูด้านที่ต้มขึ้นมาใหม่ๆก็เลย นี่โตครับผม
อุ้ยพี่น้องเอ้ยจังกึ่งเลย สมชื่อเฮงเนาะ
มีหนุ่มใหญ่เลยหนุ่มใหญ่ได้เลยครับทั้งสองโตพี่น้อง
<laughs>
หนุ่มใหญ่จัดทั้งสองเลยครับผม
โอเคครับผมพี่น้องครับ
สุดยอดครับผม
จังกึ่งเลยโอเคไป
เลิกเปิดศักราชแท่งเอียนปีนี้ครับผม
ครับ
หนุ่มใหญ่จัดอีกแล้ว เอาสองตัวพ่อ
เนาะเดี๋ยวหลายครับ
เฮ็ดเมนูแซ่บๆก่อนมื้อใหม่ค่อยว่ากันใหม่ครับผม
ไป
เจิมกันสองตัว
ติดตามเมนูครับผมบัดนี้ <laughs> สุดยอด
บ่อยหอมเอาบ่อยหอม บ่อยหอมมันไม่ได้หอมดอก บ่ได้กันดอก